สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมา เปิดลุ้นนะครับ เหรียญมังกรคู่นะครับ ของหลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญนะครับ อันนี้ผมก็ได้มา2เหรียญนะครับ เดี๋ยวก็มา เปิดลุ้นดูนะครับว่า จะได้เนื้ออะไรนะครับ นี่ผมแกะถุงซีลออกแล้วนะครับแต่ยังไม่เปิดกล่อง เป็นเหรียญมังกรคู่รุ่นรวยสมปรารถนาของหลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญ สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรม บ้านไทรหลวง จังหวัด พัทลุงนะครับ เป็นพระเกจิสายใต้นะครับ หลวงปู่แผ้ว ตอนนี้เราก็มาเปิดดีกว่านะครับข้างในจะเป็นเหรียญเนื้ออะไร น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ486หมายเลขโค้ด486นะครับ อันนี้ก็เปิดลุ้นมานะครับ เหรียญก็จะสวยมากนะครับ ข้างหลังก็เป็นยัน ข้างหลังก็เป็นตัวยันของหลวงปู่นะครับ ยันลือๆ นี่นะครับ มาดูอีกกล่องหนึ่งกันนะครับจะได้เนื้ออะไร เป็น เนื้ออะไรผมก็ไม่รู้นะครับ เนื้อทองทิพย์หรือเปล่าครับ หรือพี่ๆท่านไหนก็ ช่วยบอกครับ อันนี้เลขโค้ดหลักพันนะครับ 1089นะครับ เนื้อนี้ น่าจะ ทำเยอะนะครับ น่าจะเป็นเนื้อล่างๆนะครับ ท่านไหนกำลังมองหาอยู่ก็ เข้าไปดูในกลุ่มของหลวงปู่แผ้วได้นะครับ นี่ก็ได้มา2เหรียญนะครับ เปิดลุ้นมา ของหลวงปู่แผ้ว ครับนี่เป็นเหรียญทองแดง กับ เนื้อทองทิพย์หรือเปล่านะครับ2เหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามา ติดตามเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ